สวัสดีครับ ผมนายสุกรเหมยกันนุ่ม ดำเนินรายการตั้งหวังเจ้งทันข่าว ข่าววันนี้ไม่น่าเชื่อครับว่าเขาคนนี้จะทำได้ผู้บริหาร ในนามบริษัทตั้งหวังเจ๊งสตูดิโอจำกัดสาขาสุโขทัยระทมได้จัดแถลงข่าวเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายสุกรวรินทร์ ในนามบริษัทตั้งหวังเจ๊ง สตูดิโอจำกัดสาขาสุโขทัยระทม ดำเนินงาน บนแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube ครับ สำหรับ Facebook ครับ สามารถติดตาม ได้ทาง ก็จะมี story แล้วก็ reel แล้วก็โพสต์สื่อข่าวเนาะ แล้วก็ TikTok ครับสามช่อง user บจกตั้งหวังเจ๊งสตูดิโอสุโขทัยระทมสองและลูกชายใจเกินร้อยครับสำหรับการ showcase รีวิวสินค้าออนไลน์เป็น user บจกตั้งหวังเจ๊ง แล้วก็สุโขทัยระทมสองครับจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันครับผม และทุกคนยังสามารถเลือก ช็อปสินค้าได้มากกว่า สามพัน รายการครับ user ลูกชายใจเกินร้อยครับ ในการนำเสนอเผยแพร่เรื่องความรู้ในการเล่น TikTok และ ความรู้ในด้านอื่นๆ และช่องทาง YouTube ครับตั้งหวังเจ๊งแดนซ์ซาวด์ครับ ผมฝากติดตามการตัดต่อวิดีโอครับเข้ารับชมได้ใน The Series เอ็ม วี ผู้บ่าวไทยบ้านตำนานสุโขทัยระทมสองตอนนี้กำลังออนไลน์อยู่ครับสามสิบเพลงครับแล้วก็ The Series โอ้นางฟ้าบากมาวัดครับ สามสิบสามเพลงครับตอนนี้กำลังทยอยปล่อยเรื่อยๆครับ ผมฝากผลงานในอนาคตในด้านทรัพย์สินทางปัญญาครับในการ cover สร้างเรื่องราวระดับตำนาน สุโขทัยระทม ถ้าใครที่ชอบผลงานรับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่าเขาจะทำได้ติดตามผลงานกันต่อไปครับผมรับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้รายการตั้งเก่งการข่าวหมดเวลาลงแล้วกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ